สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ หายไปหลายวันเลยนะคะ ไม่ได้ลงคลิปเลย ก็คิดถึงทุกคนค่ะ วันนี้มีโอกาสได้ถึงบ้านแล้วก็มีโอกาสตัดต่อคลิปนะคะ แอบไปเที่ยวมาค่ะ 1 อาทิตย์นี้ก็ไปเที่ยวภาคเหนือมาจะบอกว่าสวยมากค่ะ เริ่มแรกวันนี้คลิปที่เก๋จะทำนะคะ เก๋ได้ไปแวะที่เมืองมิลานนะคะ ไปหาซื้อทุเรียนนะคะ เพราะว่ามีเพื่อนๆ ทั้งในเฟซทั้งโลกโซเชียลต่างๆ ลง ทุเรียนยั่วๆมาวันนี้มีโอกาสได้ไปแวะบ้านน้องสาวนะคะ อยู่ในเมืองมิลาน แล้วก็นั่งรถไปประมาณ 8 ชั่วโมงนะคะ ขับรถกันไปเอง หลังจากนั้นไม่ได้พักเลยค่ะ ตั้งกระเป๋าไว้บ้านน้องสาว แล้วก็ออกเดินทางนั่งรถ ไฟฟ้าใต้ดิน แล้วก็ไปลงที่สถานีสุสานใหญ่ของเมืองมิลาน แล้วก็เดินต่อไปที่ไชน่าทาวน์นะคะ แถวนี้เป็นย่านที่ของกินเยอะมาก ก่อนจะได้ทุเรียนเราได้ซาลาเปามาค่ะ ซาลาเปาไส้หมูอร่อยมาก ร้านนี้เก๋แวะไปหลายครั้งแล้วนะคะ แถวนี้นะคะเข้าได้ทุกร้านค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ไปเลือกเลย จะมีสินค้าไทยสินค้าเอเชียทั้งหลายนะคะ ยิ่งขนมเยอะมาก ใครชอบขนมห้ามพลาดค่ะ จะบอกว่าขนมเปี๊ยะนะคะ ไส้ถั่วแดงไส้เค็มเนี่ยอร่อยมาก เก๋เหมามา4แพ็คนะคะ 4กล่องใหญ่เนาะ แล้วก็มีขนมต่างๆ เมื่อก่อนนะเป็นคนที่ไม่ชอบขนม แต่ยิ่งแก่ไปก็ยิ่งชอบ ไม่รู้เป็นอะไร หรือว่าเราจะเป็นโรคเบาหวานก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่าตั้งแต่มีแฟนมาขาดความหวานก็เลยต้องซื้อขนมหวานกินบ่อย เฮ้ยใช่หรือเปล่า <laughs> พูดเล่น ขนมอีกชนิดหนึ่งนะคะ อันนี้เพิ่งมาเจอนะ แล้วก็ลองมาถุงหนึ่งเป็นรสชาติชาเย็นนะคะ อร่อยมากค่ะเพื่อนๆ อร่อยมากๆเลย ใครยังไม่ลองลองนะ อันนี้ไม่ทราบว่ามาจากประเทศอะไรนะคะ แต่มันมีไส้ที่แปลกๆนะ ไส้เผือก ไส้ถั่วแดง ไส้มีกลิ่นใบเตย แล้วก็ต่างๆ ไอ้สาวใต้ที่หยิบมาก็คือไส้เผือก เพราะปกติเป็นคนชอบเผือกอยู่แล้วนะคะ <laughs> พูดเล่นไปอีกแต่เรื่องจริงค่ะ เรื่องจริงชอบทานเผือกนะคะ อันนี้ค่ะรสชาติเผือก แล้วก็มี รสชาติชาไข่มุกด้วยนะ โอ้ มันแปลกอะ แต่ไม่ได้ซื้อทุกกล่องนะคะ แล้วก็จะบอกว่าอีกอย่างหนึ่งที่ทำสดๆใหม่ๆเลยขนมนะคะ อันนี้เป็น ไส้ขนมปังหน้าหมูหยอง อร่อยมากค่ะเพื่อนๆ อร่อยจริงๆ ซื้อไปแล้วก็ไปเที่ยวที่ภาคเหนือนะคะ เวลาหิวนี่ยิ่งกินกับตอนเช้ายิ่งกินกับกาแฟนี่ยิ่งอร่อย แล้วก็ได้แวะไปซื้อเครื่องปรุงนะคะ เครื่องปรุง สำหรับอาหารไทย ทำอาหารไทยนะคะต่างๆ แล้วก็วุ้น กะทิ วุ้นใบเตยอะไรต่างๆ แล้วก็ได้ซื้อผักสดมาไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ เที่ยวนี้เพราะว่าตามที่บอกมาจากเมืองมิลานเก๋ต้องไปเที่ยวที่ภาคเหนือ ก็เลยไม่กล้าจะซื้อเพราะว่าเก็บไว้หลายวันเนาะ อาทิตย์หนึ่งแล้วก็ตู้เย็นที่โรงแรมอะไรอย่างนี้ด้วยเนาะ ก็ได้ซื้อมาไม่เท่าไหร่นะคะ ผักสด โอ้ยแล้วก็นี่ขาดไม่ได้เลยค่ะ ทุเรียนจ้าได้มา1กล่องนะคะ ประมาณ15ยูโรนะคะ แล้วก็ไม่ได้ซื้อกะว่าจะไปซื้อเป็นลูก แต่มานั่งคิดแล้ว เวลาเราซื้อเป็นลูกเราก็ต้อง กลับบ้านน้องสาวใช่ไหมคะ ต้องนั่งรถไฟฟ้านะคะ โอ้ยเพื่อนๆจ๋ามันจะมีกลิ่นน่ะ ถ้าไปซื้อที่เมืองไทยนี่ไม่มีปัญหา เพราะว่าเราชินอยู่กับกลิ่นทุเรียนใช่ไหมคะ แต่ที่นี่ฝรั่งโอ้ยใครตายวะ <laughs> อยู่ใน รถไฟฟ้าใต้ดินเนาะมันกลิ่นมันแรงอ่ะแล้วตรงนี้นะคะจะบอกว่าย่านตรงนี้นะคะ เป็นซอยเลยจะมีร้านร้านหนึ่งนะคะ นี่ขายพวกติ่มซำอะไรเงี้ยอร่อยมากเลยค่ะ มีอาหารหลายรูปแบบเลย มีก๋วยเตี๋ยวแล้วก็บางร้านนี่เก๋เห็นเขาจะแปะ ไว้นี่จะมีของแบบไทยด้วยนะข้าวผัดกะเพราไข่ดาวอะไรเงี้ยค่ะ มีอาหารไทยเสริมแต่ว่าเป็นของคนจีนนะคะ หลายหลายอย่างเลยค่ะ แล้วก็จะมีแบบพวกของจีนแท้ๆขนมจีบซาลาเปาโอ้ยนานาจิตังนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เป็ดพะโล้ไก่พะโล้หรืออะไรเงี้ยค่ะ จะมีนะ แล้วก็อร่อยนะคะ เก๋ลองซื้อนะ กินแบบวันนั้นกินนะคะเฮ้ยอันนี้อร่อยเฮ้ยอันนั้นอร่อยซาลาเปาอร่อยเฮ้ยแล้วแบบซื้อทุเรียนก็ซื้อเป็นกล่องแล้วก็ซื้อแล้วก็เดินกินตรงนั้นเลยค่ะ เพราะว่าเราไม่สามารถเอากลับไปที่ไหนได้ <laughs> มาม่าท้าสยามก็มีนะคะ แล้วก็ โอกาสนี้นะคะ อีกวันที่2เก๋ได้ไปเจอ FC คนหนึ่งนะคะ เป็นพี่ชื่อนะคะ ขอเอ่ยชื่อพี่แอมนะคะ ที่อยู่เมืองมิลานอยู่บ้านพี่เขาอยู่ใกล้กับไชน่าทาวน์เลยค่ะ ก็ได้ติดต่อกัน แล้วก็ พี่เขาก็พาเดินเที่ยวชมเมืองมิลานนะคะ ลืมนะคะ ได้เดินเมาท์มอยกันสาวใต้นี่ขี้โม้มาก เดินแล้วก็คุยตลอดทาง แล้วก็ลืมถ่ายรูปกับพี่แอมดูหน้าตีจังเลยว่ากลับมาเอ้าลืมถ่ายรูปกับพี่เขา พี่เขาก็ไม่น้อยหน้าค่ะ คุยเหมือนกันค่ะ <laughs> สนุกมากคุยกันตลอดทาง แล้วก็พาเดินชมเมืองมิลานนะคะ เนี่ยค่ะบรรยากาศ นี่แล้วก็พี่เขาบอกว่าร้านนี้นะคะ จะเป็นร้านไอศครีมที่อร่อยมากนะคะ เจลาโตนะคะ ถ้าเป็นภาษา Italy จะขึ้นชื่อของประเทศ Italy เลยนะคะ ก็ เดินไปเมาท์มอยไปก็สนุกดี แล้วก็ได้ไปช้อปปิ้งกับพี่เขาที่ร้านซาร่านะคะ ไม่ได้ถ่ายมาเพราะเขาไม่อนุญาตที่ร้านซาร่าไม่อนุญาตให้ถ่ายรูปนะคะ ถ่ายคลิป เราก็ได้แวะกันไปที่สวนสาธารณะนะคะ ขนาดใหญ่ของใจกลางที่อยู่ในเมืองมิลานเลยค่ะ จะบอกว่าใครมาที่นี่เมืองมิลาน ไปเที่ยวได้นะคะ ไปนั่งพักผ่อนนะคะ จะมีหนุ่มๆหล่อๆวิ่งนะคะ <laughs> เป็นอาหารตานะคะโอ้ยแล้วก็ดอกไม้ให้ชมเพลินๆนะคะ แต่กรุณาไปอย่าไปกับแฟนนะคะ ถ้ากับแฟนนี่ดูเดี๋ยวโดนเตะก้านคอนะคะ เก๋วันนั้นที่ไปกับพี่แอมนะคะ ดูหนุ่มได้นะคะอุ Italy หล่อหล่อโอ้ยหล่อหล่อไม่รู้จะพูดยังไง แล้วก็ชมดอกไม้เพลินไปด้วยชมหนุ่มเดินออกโอ้ยกล้ามเป็นมัดๆนะคะ ออกกำลังกายนะ โอ้โหเจ๊นั่งดูตาแฉะเลยค่ะ <laughs> อันนี้ดอกสีม่วงนี้ก็สวยค่ะเพื่อนๆสวยมาก แล้วก็ ในสวนสาธารณะตรงนี้จะมีกิจกรรมเยอะเลยค่ะ จะมีคอนเสิร์ต มีบาร์อะไรนั่งชมนะ เป็นสวนสาธารณะขนาดใหญ่นะคะ ตอนเย็นก็ แฟนก็กลับมาก็ มีโอกาสไปทานอาหารกันที่ไชน่าทาวน์นะคะ ก็เป็นเมนูจีนนะคะ ทั้งหมดนะ เกี๊ยวน้ำนะคะ เกี๊ยวหมูนะคะ เกี๊ยวน้ำเนี่ยอร่อยมาก ค่ะวันนี้เก๋ก็ขอจบคลิปนี้เพียงแค่นี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชม แล้วก็ฝากกดไลค์ให้กับช่องสาวใต้ไกลถิ่น แล้วก็ฝาก กำลังใจให้กับช่องสาวถิ่นด้วยนะคะ สาวใต้ไกลถิ่นด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ